สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนนรงค์อิรุณนะครับ วิดีโอนี้อยากลองมากเลยกับโน้ตบุ๊กที่เปิดตัวไปในงาน ซี อี เอส นะครับ กับ ROG Strix G สิบแปด อภิมหาโน้ตบุ๊กใหญ่บึ้มบั้มในสไตล์แบบ Gaming Desktop Replacement ในสาย Desktop Replacement เนี่ยหลายๆคนถ้าติดตามข่าวสารวงการโน้ตบุ๊ก gaming กันมาหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินโน้ตบุ๊กเคยได้เห็นโน้ตบุ๊กที่มันใหญ่โตอลังการใช้งานแทน พี ซี ได้ แต่นี่แหละครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่ใหญ่กว่าอีกขั้นหนึ่ง ปกติโน้ตบุ๊กในสายใช้งานแทน พี ซี หรือ Desktop Replacement เนี่ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว แต่ตัวนี้ให้หน้าจอมา สิบแปด นิ้วครับ ถือว่าใหญ่มากๆ เต็มตามากๆเลยสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการการเล่นเกมในรูปแบบนอกสถานที่ที่มันใหญ่เต็มเต็มใหญ่เน้นๆ นี่เลยคือตัวที่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มๆ อย่างที่บอกไป ROG Strix G สิบแปด นะครับ มาในสเปคเครื่องนะครับ ประกอบไปด้วย ซี พี ยู ครับ เป็นตัว Intel นะครับ ไอ เก้า สิบสาม เก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู ที่แรงที่สุดตัวหนึ่งบนโน้ตบุ๊กเลยก็ว่าได้นะครับ เขาเป็น ซี พี ยู ที่มาพร้อมกับ core ทั้งหมด ยี่สิบสี่ core มี thread ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง thread นะครับ เป็นไฮบริด ซี พี ยู ในเรื่องของศักยภาพความแรงมันทรงพลังมากๆ ใช้งานสตรีมมิ่งได้ ใช้งานเล่นเกมได้ เล่นเกมพร้อม stream ได้ ตัดต่อวิดีโอสบายหายห่วงครับ มาพร้อมกับแรมในระบบ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกะไบต์เลยนะ ใส่มาจุกๆครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ในรูปแบบ PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ การ์ดจอที่ใส่มานะครับเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ G ดี ดี อาร์ หก แปด กิกะไบต์นะครับ พร้อมกับเทคโนโลยี NVIDIA Advanced Optimus นะครับ ซึ่งก็จะทำงาน synchronize กันนะครับ กับตัวเทคโนโลยี MUX Switch ด้านในของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ทำให้เวลาที่เราจะใช้งานหนักๆนะครับ เขาจะสวิตช์ไปใช้งานตัวการ์ดจอหลักๆ เลยนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอแยกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานก็จะไปโฟกัสที่การ์ดจอ Integrated Graphics นั่นเอง เรียกว่าเป็นการใช้งานที่เหนือกว่าอีกขั้นเสริมในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยที่ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น ตัวนี้เขาเคลมว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานดูวิดีโอได้นะครับ ดูหนังต่างๆได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อเนื่องเลย แบตเตอรี่ที่ใส่มาเป็นแบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาวถือว่าเยอะมาก รองรับการชาร์จได้ทั้งตัวอะแดปเตอร์และรองรับ พี ดี Charge แบบ Quick Charge ร้อย วัตต์อีกด้วย ดังนั้น ฟีเจอร์แน่นมากนะครับ ฟากฝั่งของการดีไซน์ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้ ชื่อของเขาอาจจะไม่คุ้นหูเพื่อนๆสักนิดหนึ่ง ตัวนี้ใช้หน้าจอที่มีชื่อว่า ROG Nebula Display นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นการรวมเอาฟีเจอร์ของความเทพบนตัวจอมาไว้นะครับ นิยาม Nebula Display เนี่ยก็จะมีในเรื่องของขนาดที่ใหญ่ ความละเอียดตัวจอนะครับเป็นตัว สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ในรูปแบบ สิบหกต่อ สิบ เผื่อการใช้งานในรูปแบบที่เอาไปตัดต่อวิดีโอ เอาไปทำงานจะได้ตัวไทม์ไลน์ต่างๆ ที่ยาวขึ้น ได้ตัวการใช้งานที่เยอะขึ้น พิกเซลเยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเอง นอกเหนือจากตัวความใหญ่พิกเซลของตัวจอแล้วนะครับ ความลื่นไหลของตัวจอก็ถือว่าโดดเด่นมาก เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ในส่วนของ refresh rate มีในเรื่องของความสว่างสูงสุดถึง ห้าร้อย nit รองรับฟีเจอร์อย่างตัว Dolby Vision HDR dynamic ของสี dynamic ของแสงถือว่าชัดเจนโดดเด่นแน่นอน และขอบเขตสีเขาเหนือกว่าเจ้าอื่นแน่ ๆ ครับ ด้วยขอบเขตสี DCI P สาม มากถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI P สาม เลย ดังนั้นนอกจากเล่นเกมแล้ว การทำงานหายห่วงครับ ในฟากฝั่งของขอบหน้าจอนะครับ ก็ถูกดีไซน์มาให้เป็นขอบหน้าจอแบบบาง บานพับนะครับ จะเป็นบานพับในสไตล์ของตัว ROG ดีไซน์สวยมากครับ ตรงกลางระบุเอาไว้เป็น ROG Strix แบบนี้ ย้อนกลับไปดูด้านบนสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีกล้องเว็บแคมและไมโครโฟนมา ซึ่งจะเป็นติ่งยื่นออกมาแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ ก็สุดแล้วแต่ในเรื่องของความพึงพอใจ แต่ส่วนตัว ADBIG รับได้ครับ เพราะถ้าไม่มีไอ้ติ่งยื่นออกมา เขาจะใส่กล้องด้านบนไม่ได้ ไปใส่ด้านล่าง มันก็จะเห็นเหนียงไม่หล่ออีกนะฮะ ด้านข้างก็จะมียางรองตรงนี้ครบเลยทั้ง สามสี่ มุมตรงนี้นะครับ ถัดไล่ลงมาเจอกับตัวแป้น Keyboard นะครับสำหรับ Keyboard ของเขาเป็น Keyboard แบบ full size มีแรงกดมีแรงต้านที่แน่นอนว่ากดมันครับ และไม่ยวบยาบด้วย เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมนะครับ เพราะถ้า Keyboard มันยวบลงไปเนี่ย feeling มันไม่ได้นะครับ กดแล้วยวบมันจะรู้สึกไม่สบายมือในการกดนะครับ ตัวแป้นพิมพ์นะครับมาในรูปแบบ สี่ โซนนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น QWERTY ด้านขวามือเป็นปุ่มตัวเลข ตรงนี้ ADBIG แอบเสียดายนิดนึงนะครับ ในฟากฝั่งของตัว numeric หรือตัวเลขเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าขนาดของเขาเล็กกว่าฝั่งที่เป็น QWERTY นะครับ มันน่าจะทำมาให้เป็นไซส์เท่ากันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่มี space ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหลืออีกเยอะ ถ้าไซส์ใหญ่ผมว่ามันจะแจ๋วกว่านี้นะ ในฝั่งของตัวเลขนะ แต่สำหรับตัวลูกศรในการเล่นเกมอันนี้หายห่วง เพราะว่าเขาใส่ลูกศรใหญ่มา บางคนชอบเล่นเกมในรูปแบบ อาร์ พี จี เกมต่อสู้หรือเกมขับรถจะใช้ลูกศรใหญ่แบบนี้จะมันกว่าจะฟินกว่านั่นเองนะครับ การจัดวาง layout ถือว่าดีนะครับ มีภาษาไทยมาด้วยไฟ อาร์ จี บี สวยด้วย ปุ่ม function key อยู่ด้านบนเช่นกัน และ multimedia key อยู่ด้านบนเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลาย อาร์ โอ จี พาดเฉียงมาไว้ตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ขอบด้านบนตรงนี้ ฝั่งนี้มี อาร์ โอ จี Republic of Gamer แบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือครับ Intel Core ไอ เก้า ในฝั่งของสติกเกอร์ GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ จี ดี ดี อาร์ หก แปด กิกะไบต์ รองรับ NVIDIA G-Sync และตัว NVIDIA Advanced Optimus ด้วย การรับประกันตัวนี้ถือว่าเทพและโดดเด่นมากนะครับ มีบริการหลังการขายถึง สาม ปีเต็ม เป็นตัว Perfect Warranty ก็คือประกันอุบัติเหตุให้ หนึ่ง ปีแรก ถ้าเครื่องเกิดอุบัติเหตุ ตกรถมอเตอร์ไซค์หลุดมือกระแทกอะไรแบบนี้นะครับ พิสูจน์ทราบได้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุจริงๆ เขาจ่ายให้คุณเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ที่เป็น On-Site Service สาม ปีเต็มนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ เขามีในฝั่งของประกัน global ด้วยที่ครอบคลุมมากกว่า แปดสิบ ประเทศ หมายความว่าถ้าเครื่องมีปัญหาเวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศ สามารถแจ้งทาง service ASUS ของประเทศนั้นๆได้เลย เขาก็จะมาดูแลหลังการขายให้คุณในทันทีนะครับ ถัดมาครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในฝั่งของตัว Touchpad นะครับ เป็น Touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มผืนใหญ่เอียงไปทางซ้ายนะครับ ใหญ่ดีทีเดียวนะ จะเห็นว่าพื้นที่พักมือต่างๆ ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างเยอะ วัสดุ feeling ก็จะเป็นแบบนวลๆนะฮะ ไม่ได้เงา แล้วก็ไม่ได้ด้านซะทีเดียวนวลๆ จะสังเกตเห็นมีความ curve บริเวณขอบด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นแอ่งลงไปทำให้ตัวคีย์บอร์ดไม่มาทำลายหน้าจอนะครับ บางทีเราเก็บในกระเป๋าตัวคีย์บอร์ดมันไปดันหน้าจอก็จะทำให้หน้าจอเป็นรอยนั่นเอง ตัวนี้ใส่ใจมาเป็นอย่างดี เอามือลูบแล้วฟินเลยอะตรงนี้มันเป็นแอ่ง แล้ว feeling สัมผัสมันค่อนข้างที่จะ smooth ดีนะฮะ ชอบชอบชอบ ดีไซน์ด้านหลังครับ ด้านนี้ฮะ ก็จะมาในลักษณะที่มีด้านนี้เป็นโลโก้ อาร์ โอ จี ไม่มีไฟนะครับ ด้านนี้นะครับ มีติ่งยื่นออกมาตรงนี้นะฮะ ซึ่งติ่งตัวนี้ก็จะช่วยเปิดหน้าจอได้สะดวกมากขึ้นนะครับ น้ำหนัก สาม กิโลกรัมสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ ก็ถือว่าหนักไหม ผมว่าสบายๆนะสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะครับ ถ้าจะซื้อโน้ตบุ๊กใหญ่น้ำหนักก็เป็นเงาตามตัวแต่ สาม กิโลไม่ได้หนักนะ ถ้าเทียบกับ sizing แบบนี้นะครับ ในฟากฝั่งของด้านล่างก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มีแถบเป็นแท็กตรงนี้ แล้วก็มีตัวหนังสือด้านล่างด้วย Republic of Gamer ระบุเอาไว้ตรงนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ มี heat pipe นะครับ มีในฝั่งของฟินครีบฟินตรงนี้นะครับ เทคโนโลยี อาร์ โอ จี Intelligent Cooling Heat Pipe นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ท่อด้วยกัน และพาดลากยาวมาเลยนะครับ ทำให้การระบายความร้อนดีมากขึ้นที่สำคัญที่สุดพัดลม สาม ตัวนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งเลยคือ เวลาเล่นเกม มือเราจะไม่อุ่น มือเราจะไม่ร้อนนะครับ มันให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า บางทีถ้าร้อนตรง Keyboard นะฮะ มือเปียกจบเลย เล่นไม่มันเล่นไม่สนุกแล้วนะครับ ด้านหลังในการดีไซน์ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับทำได้ ดีพอประมาณนะครับ ดีไซน์สวยดี แต่ว่าช่องระบายความร้อนผมว่ามันน้อยไปหน่อยอะแต่ก็เข้าใจได้นะครับ ก็จะเจาะช่องไว้ตรงบริเวณพัดลมนั่นเอง ถ้าเราเจาะเยอะนะครับ มันก็อาจจะเปราะได้ คงวิจัยมาแล้วระดับหนึ่งนั่นแหละฮะ เป็นพัดลม สาม ตัวตรงนี้นะครับ สวยดีนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะฮะ สีเทานะครับ ไม่ใช่สีดำนะ สีเทา ยางรองตัวเครื่องนะครับ ครบถ้วนตรงนี้นะครับน็อตนะครับไม่กักนะครับ สามารถขันดูได้เลยนะฮะ แล้วก็อัปเกรดได้นะครับ ปรับแต่งต่างๆ manage เครื่องนะครับ ดูแล service ต่างๆ ได้ง่ายนะครับ ใช้น็อตที่เป็น Phillips นะครับ หัวที่เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเอง ลำโพงครับ เป็น Dolby Audio นะครับ หน้าจอ Dolby Vision นะฮะ ระบบเสียง Dolby Audio เป็นลำโพงจำนวน สอง ตัวแบบสเตอริโอนั่นเอง ยิงลงพื้นสะท้อนหาผู้ฟังนะครับ พอเชื่อมต่อเป็นไงบ้างนะครับ ด้านซ้ายมีช่องลมระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ผมไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟเป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบด้านซ้าย พอมันเป็นด้านซ้ายแล้วมันจะดูไม่ flow เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสไตล์แบบ Desktop Replacement เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไว้ด้านหลังกัน อันนี้ แล้วแต่ว่าคุณจะ manage ยังไงนะฮะ แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ด้านซ้ายมืออ่ะอืมบางทีมันก็จะไปบังช่องลมได้ด้วยนะครับ ถ้าวางระนาบกัน อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะ ลองพิจารณาดูกันในส่วนด้านนี้ มีตัว LAN นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี Display Port นะครับ ซึ่งเป็น Display Port ที่เป็น Type C นะครับ ใช้หัวแปลงเชื่อมต่อจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ได้ จอ โฟร์ เค ได้นะครับ มีตัว Thunderbolt หนึ่ง พอร์ตด้วยกันนะครับวูดพอร์ตเชื่อมต่อถือว่าใช้ได้นะครับ มี Audio Combo ตรงนี้ และจะมีในฝั่งของ ยู เอส บี อีก สอง ช่องด้วยกันนะครับทำไปทำมาพอร์ตน้อยเหมือนกันแฮะ นะครับ ถ้านับ ยู เอส บี จริง ๆ แล้วนะครับ รวม Thunderbolt ด้วยมีแค่ สี่ พอร์ตเอง ผมค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ในฝั่งของ ยู เอส บี ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็น สิบแปด นิ้วเป็นสไตล์แบบ Desktop Replacement แบบนี้ น่าจะมีพอร์ตเยอะกว่านี้นิดหนึ่ง แต่เข้าใจได้อยู่ว่าเขาให้ในฝั่งของตัว Thunderbolt มาก็คงจะมองว่าเอาไปขยายพอร์ตผ่าน Thunderbolt ได้ แต่คุณต้องซื้ออุปกรณ์เสริม หรือต่อจอแยกเป็น Display Port ก็เป็น Type C นะครับ มันก็เอาไปขยายพอร์ตได้ แต่คุณก็ต้องซื้อหัวแปลงมาอีกนะครับ ดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมว่าน้อยไปสำหรับตัว พอร์ตนะครับ ยู เอส บี รวม Thunderbolt สี่ พอร์ตเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการดีไซน์ ลืมพูดถึงไปไม่ได้เลย คือไฟด้านล่าง จะสังเกตเห็นว่าด้านล่างตรงนี้จะมีเส้นไฟอยู่ใช่ไหมครับ เขามีไฟรอบตัวแบบนี้สวยมากเสริมความเป็นเกมเมอร์มาได้ดีทีเดียวนะครับ นี่คือภาพรวมการดีไซน์นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงไป นี่คือ อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กตัวนี้มาในรูปแบบ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ การ์ดจอครับ ที จี พี ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์สูงสุดนะครับ ส่วนตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตัว ที ดี พี อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่จะมี PL สอง ที่ไปได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ด้วยกันอะแดปเตอร์เป็นแบบ slim เรื่องประสิทธิภาพผมว่าหายห่วงแน่นอน แต่อย่าเพิ่งเชื่อผม เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบดูกัน ว่าเขาจะแรงจะเร็วมากน้อยแค่ไหน รวมถึงหน้าจอจะสวยสดงดงามแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เรามาดูการอัปเกรดด้านในตัวเครื่องกันนะครับ Maintenance ต่างๆ ยากไหมกับตัวเจ้า G สิบแปด จาก Strix ROG นั่นเองนะครับ ด้านในครับจะเจอพัดลมระบายความร้อน สาม ตัว เป็นเทคโนโลยี Intelligent Cooling ของ ASUS ROG นะครับ Heat Pipe เจ็ดท่อตรงนี้พัดลมถือว่าเยอะเลยนะครับ และด้านนี้ครับจะเป็นในฝั่งของ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี นะครับที่เขาใส่อยู่เป็นของ Micron นะครับ RAM ครับ ดี ดี อาร์ ห้า ด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีในฝั่งของช่องเชื่อมต่อนะครับที่จะเป็นตัวสายเมนบอร์ดอยู่ด้านตรงนี้ซ่อนไว้อยู่นะฮะและในฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นตัว เอส เอส ดี อีกหนึ่งตัวที่สามารถใส่เพิ่มได้ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับภายใต้แผงสีดำตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับเป็นแบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์อาวนะครับไซส์แบบนี้เป็นแท่งยาวแบบนี้เลยน่าสนใจดีทีเดียวนะลำโพงนะครับด้านนี้ครับถือว่าด้านในทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับตัวไฟนะครับจะไม่ติดกับฝาบริเวณด้านนี้แล้วนะครับสามารถเลาะฝาออกมาได้ไม่ยากมากนะขันน็อตแล้วก็ค่อยๆแซะบริเวณด้านข้างนะครับแต่ต้องระวังแง่งขอบๆตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวล็อกพลาสติกนั่นเองต้องระมัดระวังกันนิดนึงทางที่ดีคือทางลาดยางไม่ใช่ทางที่ดีนะครับส่งศูนย์ดีกว่าถ้ามีปัญหาแต่ถ้าหมดประกันแล้วก็ว่ากันนะครับนี่คือการอัปเกรดและการ maintenance ของตัวโน้ตบุ๊กครับผม
My father.
Maybe I'm wrong.
You're going to die.
Maybe not.
Goodbye to you, my trusted friend.
A new day is dawning. New ideas, new rules, new management.
We've known each other since we were nine or ten.
Who is this? The Marquis de Gramont. Challenge him to single combat. Win or lose, it's a way out. I don't sit at the table. Your family does.
Please pray for me. I was the black sheep of the family.
Man has to look his best when it's time to get married. Or buried.
I'm going to need a gun.
Goodbye, my friend. It's hard.
มาลองเล่น Call of Duty กันนะครับ แบบ ดี เอ็ม ซี ภาพสวยมาก ปรับสุดแบบ Extreme นะครับ พร้อมกับนี่เลยตัวจอครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบ ทู เค สิบแปด นิ้ว แม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ เหมือนเราใช้จอคอมเลยนะครับ แบบเดียวกันเลย โอ้โห และที่สำคัญภาพสวยมากด้วยนะครับ สเปคของเขานะฮะ ให้มาอย่างลื่นไหลครับ ไอ เก้า แบบนี้ การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เล่นได้แบบไม่เคอะเขินเลย วิ่งชิลๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เวลาจะบวกนี้ต้องบอกได้เลยว่า พริ้วมากๆนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปบวกกันดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง บวกกัน อืม สองคิว เพลินๆนะฮะ ยิงกันแบบมันๆแบบนี้เลยนะครับ มาลูกสองเริ่มลน ล้อมหน้าล้อมหลัง ล้อมหน้าล้อมหลัง เริ่มลน เริ่มลน <laughs> แต่มันมากนะครับ ต้องบอกว่าเล่นได้เลื่อนเหมาะสมกับเอาไปเล่นเกมจริงๆนะครับ ใช้แทน พี ซี ได้สบายๆเลย มาเรามาดูเกมกันบ้างนะครับ ผมจะ record ผ่านหน้าจอนะครับ จะได้เห็นตัว frame rate จริงๆเลย อันนี้จะเป็นตัว Apex Legends นะครับ ปรับสุดนะครับ ลื่นไหม ลื่นไหม ถัดมาครับ ซี โอ ดี กันบ้าง สำหรับเจ้า ซี โอ ดี อันนี้บอกได้เลยว่าหายห่วงแน่นอน เมื่อกี้เราเล่นให้ดูกันไปแล้วใช่ไหม แต่นี้เราให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ แบบไม่ได้เปิดตัว ดี แอล เอส เอส ช่วยนะ แบบเพียวๆ performance ของเขาเลยนะครับ เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป frame rate ก็ เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ปรับสุดนะ ถ้าเปิดตัว ดี แอล เอส เอส ช่วยอีก ก็จะยิ่งพลิ้วเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนของการเล่นเกม บอกเลยว่าทำได้สบายหรือสะดือโบหายห่วงแน่นอนครับ กับในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองด้านนี้เป็น Forza Horizon กันบ้างนะครับ ปรับโหมด Extreme เกมนี้บอกเลยว่าชิลวิ่งชิลนะครับ กับเกมแข่งรถแบบนี้ แปดสิบ เอฟ พี เอส บวก ปรับสุด ทู เค นะครับ ตามสเปคสุดของตัวจอตัวนี้เลย เล่นได้สบายชิวๆ วิ่งกันพลิ้วๆนะครับ ภาพสวยมากด้วยในส่วนของเกม Forza Horizon ครับด้านของการทดสอบการระบายความร้อนนะครับ All Core นะฮะ ความร้อนสูงสุดก็อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือ Render แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปรียบเทียบได้แบบนั้นเลยนะครับ ก็คือ Run All Core นั่นเองนะครับ Frequency ถือว่าดีนะ วิ่งอยู่ สี่จุดห้า เลยนะครับ แล้วก็ในฟากฝั่งของตัวความร้อนนะครับ ก็มีการคุมได้ดีทีเดียวเลยล่ะ แรงเหลือเชื่อ แรงเต็มข้อมาก ๆ นะครับสำหรับเจ้า ROG Strix G สิบแปด ตัวนี้ใส่มาให้เต็มข้อกับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสาม ตัวท็อปครับ Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ แรงแบบ ยี่สิบสี่ core Hybrid ซี พี ยู ทำงานได้ทุกแบบใช้ stream ได้จบ ๆ ในตัวเดียวเลย ที่สำคัญที่สุดนะครับไฮบริดแบบนี้คุณ Workload ต่างๆ นะครับ stream ไปแชทไปเล่นเกมไปได้ในตัวเดียวเลย อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวแรมก็ให้มาถึง สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า การ์ดจอ RTX สี่พันแปดสิบ ใส่มาเต็มข้อนะครับ หน้าจอ ROG Nebula Display ทู เค แบบ สิบหก ต่อ สิบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ลื่นขี้แตกขี้แตกเลย ใหญ่เต็มตาเต็มอารมณ์ชอบมากสีตรงมากนะครับ body เองใหญ่ใช้มันเล่นมันกดมันพิมพ์มันเสียง Keyboard โอเคเลยหนึบหนึบ feel หนึบหนึบผมชอบมากในเรื่องของการดีไซน์ในส่วนของหน้าตาของเขา แต่ติดใจนิดหนึ่งพอร์ตเชื่อมต่อให้มาน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัวอะแดปเตอร์นะครับเสียบทางด้านซ้าย เข้าใจได้ว่ามันเป็นในเรื่องของข้อจำกัดการดีไซน์ของการระบายความร้อน ส่วนในเรื่องของพอร์ตก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นตัวในเรื่องของ Thunderbolt ที่คุณสามารถตัวต่อ hub แล้วขยายพอร์ตเชื่อมต่อเพิ่มเติมไปได้อีกนั่นเองนะครับ ภาพรวมนะครับผมมองว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะเหม่งมากๆสำหรับคนที่จะหาเครื่องสักเครื่องหนึ่งที่เป็นโน้ตบุ๊กจอใหญ่ๆ มาใช้แทน พี ซี เป็น station ตั้งโต๊ะ แล้วก็ยังเพียงพอที่จะไปพกพาไปไหนมาไหนไปมหาลัยไปเรียน ไปทำงานได้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยแหละ แต่ราคาไม่ได้ถูกนะครับ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต้องยอมรับกันว่าสเปคแรงขนาดนี้ก็แลกมากับราคาที่เป็นเงาตามตัวนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจสามารถไปลองตัวจริงกันได้ที่ ROG Shop นะครับ หรือร้านตัวแทนจำหน่ายโน้ตบุ๊ก ROG ใกล้บ้าน ผมรับรองว่าคุณจะต้องหลงรักมันแน่นอน ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อน ชอบไม่ชอบอย่างไรค่อยว่ากันหน้างาน หรือจะมาซื้อออนไลน์ก็ได้นะเผื่อได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง ROG ที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีแหละ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ อยู่ที่บุคคลและกันว่าคุณพอใจไหมนะครับ แต่ส่วนตัวภาพรวมนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ผมพอใจมากๆนะครับ กับ ROG Strix G สิบแปด อีกขั้นหนึ่งของ gaming โน้ตบุ๊กครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ